ไค ฮาแวร์ตซ์ของดีหรือว่าโดนย้อมแมวกันแน่ครับ คลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยถึงนักเตะใหม่คนนี้ของอาร์เซนอลกันหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับไค ฮาแวร์ตซ์หรือว่านักเตะของเจ้าของค่าตัว 65 ล้านปอนด์ที่ย้ายมาจากเชลซีนั่นเองนะครับเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะเรียกว่ายังได้ลงไม่กี่นัดนะครับแต่ก็มาพร้อมคำถามเลยนะครับว่าไอคนนี้มันดีจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ชวนคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยถึงไค ฮาแวร์ตซ์หน่อยแล้วกันนะครับ หรือจะเรียกว่าฮาวเวิร์ดหรือว่าฮาวเวิร์ดนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าให้เรารู้ตรงกันว่าคือนักเตะหมายเลข 29 ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ที่ย้ายมาจากเชลซีนะครับด้วยค่าตัวสูงถึง 65 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าหลายคนเนี่ยดูฟอร์มแล้วนะครับช่วง pre-season ก็จะเรียกว่ามีข้อกระแนะกระแหนต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงทั้งเกม Community Shield ทั้งเกม Premier League แล้วเนี่ยก็เกิดคำถามตัวโตๆแหละครับว่ามันโอเคจริงปะวะนะครับระดับค่าตัวแบบนี้นะครับมันได้ไหมหรือว่ามันต้องการเวลาปรับตัวหน่อยหรืออย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนคุยกันหน่อยแต่ว่าผมไม่คุยเปล่าครับผมมีข้อมูลผมมีสถิติต่างๆนานาเนี่ยให้คุณได้ร่วมถกกันมากขึ้นก็แล้วกันนะครับจะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างออกรสออกชาติได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนจะไปคอมเมนต์นะครับอยากให้ทุกคนติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Real Fan ครับ แล้วก็มีทริปดูฟุตบอลมากมายนะครับ แล้วก็กับอาร์เซนอลเราเนี่ยก็มีทริปดูฟุตบอลมาฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทริปที่ไปดูเกม North London Derby ครับเขาเรียกว่าเป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็เรียกว่า ลงทะเบียนสมัครกันมานะครับจองทัวร์กันมาเนี่ยหลายที่นั่งแล้วนะครับก็ยังพอมีพื้นที่ว่างอีกนิดหน่อยนะครับใครที่อยากไปก็สามารถไปได้นะครับไฮไลท์นะครับนอกจากจะชมลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วนะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยอิ่มเอมบรรยากาศก่อน ที่จะเริ่มต้นเกมนะครับมีการพาขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆลอนดอนเหนือนะครับท่องเที่ยวกินดื่มสบายๆสไตล์ชาวอีสลิงตันนะครับแล้วก็แน่นอนครับพาทัวร์สนามเอมิเรตสเตเดียมด้วยนะครับมาดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆนานานะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับก็การไปกันแบบสบายๆนะฮะแล้วก็การันตีว่าทัวร์เป็นของจริงนะไม่ได้หลอกลวงนะครับเรียลแฟนนั่นเองนะครับใครสนใจนะครับ add ไลน์ไปคุยกับเขาได้นะครับที่ @realfan789 นะครับ @realfan789 นั่นเองครับ Real Fan Travel ความมันที่มากกว่าไปกับทัวร์นั่นเองครับนะขอบคุณ Real Fan ไปด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเรียบร้อยนะครับ Subscribe กันเรียบร้อยก็ล้อมวงกันเข้ามาครับมาถกมา ร่วมกันแสดงความคิดเห็นหน่อยกันแล้วกันนะครับกับเรื่องราวของไคฮาแวร์ตซ์นะครับเราเรียกว่าเป็นนักเตะที่โดนย้อมแมวหรือว่าเป็นของจริงกันแน่นะครับก็ผมมีสถิติที่น่าสนใจนะครับเอาข้อดีก่อนเอาข้อดีของฮาแวร์ตซ์ก่อนแล้วกันนะครับเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับเป็นคนเยอรมันนะครับติดทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนสูงระดับ 190 เซนติเมตรเนี่ยไม่ธรรมดานะครับถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับก็ เป็นนักฟุตบอลที่สูงใหญ่โปร่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้หนามากนะครับมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับนี่คือข้อดีของไคฮาแวร์ตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเล่นใน Premierleague อยู่แล้วนะครับเล่นกับเชลซีมาเรียกว่าหลายฤดูกาลแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีก็ตามนะครับเอาช่วงเวลาที่ดีก่อนนะครับฮาแวร์ตซ์เนี่ย เกิดและเติบโตที่เยอรมนีนะครับเป็น นักฟุตบอลที่ต้องบอกว่าเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับตั้งแต่ชุดเยาวชนมานะครับผมไล่เรียงไทม์ไลน์เล็กน้อยแล้วกันนะครับเขาขึ้นชุดใหญ่เนี่ยจริงๆตั้งแต่อายุ 17-18 เลยนะครับแต่ว่าฤดูกาลที่โดดเด่นเนี่ยคือฤดูกาล 2018-2019 นะครับโดยในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับได้ลงเล่นแบบชนิดที่ว่าเต็มไม้เต็มมือหน่อยนะครับฤดูกาลก่อนก็ขึ้นจากดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยตอนอายุ 16-17 เนี่ยก็มีโอกาสบ้างแล้วนะแต่ว่าไม่เท่าตอนที่ อายุ 18 นะครับตำแหน่งแรกที่ได้เล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนคือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับ ตอนนั้นเป็นทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางเลยแล้วก็ขยับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับฤดูกาลแรกเนี่ยยิงมา 20 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นะครับกับเด็กอายุ 18 ปีถือว่าเป็นสถิติที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลายเป็น wonderkid ที่ ทีมดังในยุโรปหลากหลายทีมเนี่ยจับตามองทันทีครับหลังจากนั้นครับฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยไคฮาแวร์ตซ์ก็ยังคงรับใช้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนต่อนะครับเล่นเป็นตัวหลักตัวจริงละนะครับ 45 นัดนะครับยิงได้ 18 ประตูแล้วก็มีอีก 9 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่ายังรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมีการขยับตำแหน่งครับนอกจากเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วนะครับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าแล้วก็รวมไปถึงปีกขวาด้วยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำประตูแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนร่วมกับประตูเนี่ยถือว่าใน1ฤดูกาลเนี่ยเกือบ 30 ประตูเลยนะถือว่ามากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับและในฤดูกาล 2020-2021 ครับเชลซีเรียกว่าทุ่มเงินซื้อดาวรุ่งคนนี้ครับมาร่วมทีมในลอนดอนครับที่ทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็ให้มาเป็นตัวจริงทันทีนะครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็ผลงานที่โดดเด่นสุดๆของเขานั่นก็คือการพาเชลซีเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเขาเป็นคนทำประตูด้วยนะครับถือว่าเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศในฝันของไคฮาแวร์ตซ์เลยนะครับเป็นคนที่ต้องบอกว่า ยิงประตูให้ทีมชนะนะครับแล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จนะครับคว่ำแมนเชสเตอร์ซิตี้ของโจเซฟกอนเดล่าได้นะครับทำให้เป๊ปเนี่ยยังไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกณเวลานั้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ มันก็เลยเหมือนแบบว่ามี story ต่างๆ นานา แล้วก็ได้พวกซูเปอร์คัพได้พวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเป็น option เพิ่มด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับไคฮาแวร์ตซ์นั่นเองนะครับก็ หลังจากนั้นก็เล่นให้กับเชลซียังเป็นตัวหลักตัวจริงอยู่นะครับในฤดูกาล 2021-2022 เนี่ยนะครับลงเล่นทั้งหมด 47 นัด ยิงได้ 14 ประตู แล้วก็แอสซิสต์ได้ 6 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยเริ่มที่จะมาเป็นศูนย์หน้าให้กับเชลซีมากขึ้นนะครับแล้วก็ในฤดูกาลล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมา อันนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นขาลงนะครับนะฮะเพราะว่าไม่ใช่แค่ไคฮาแวร์ตซ์อย่างเดียวนะครับก็ลงทั้งเชลซีด้วยนะครับเชลซีเนี่ยจบอันดับที่ 12 ครับถือว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว ทั้งนั้นที่การลงทุนเนี่ยระดับหลายร้อยล้านปอนด์นะครับฮาแวร์ตซ์ยังเป็นตัวจริงอยู่นะครับแล้วก็เล่นเป็นศูนย์หน้าซะด้วยนะครับก็มีสถิติ ที่น่าสะพรึงนะครับก็ยิงจากระดับ 10 ประตู 20 ประตูเนี่ยเหลือยิงแค่ 9 ประตูนะครับจากแอสซิสต์ระดับเกือบ 10 แอสซิสต์ต่อฤดูกาลเหลือแค่1แอสซิสต์นะครับแล้วก็สถิติหนึ่งนะครับที่ห่วยแตกมากเลยสำหรับฮาแวร์ตซ์ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนั่นก็คือโอกาสยิงครับในฐานะศูนย์หน้ามีโอกาสยิง ค่าเฉลี่ยประมาณสัก 10 ครั้งเนี่ยจะเป็นประตูแค่ 1 ครั้งนะครับถ้าคุณมีโอกาสยิง 10 ครั้งนะครับ1ครั้งเป็นประตูนะครับถือว่าถ้าเป็นศูนย์หน้าเป็นเพชฌฆาตเนี่ยถือว่าเป็น stat ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับผมกาง stat ให้ดูพอสังเขปแล้วนะเล่าให้ฟังว่าเป็นตั้งแต่เป็นดาวรุ่งเป็น wonderkid จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาเนี่ยเราย้ายมาเชลซีแล้วก็ย้ายมาอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยกับอาร์เซนอลก็ต้องบอกตรงๆนะว่ายังไม่มีสถิติอะไรที่มันจะจับต้องได้หรอกนะครับถ้าเอามาก็อาจจะดูไม่เป็นธรรมกับไคฮาแวร์ตซ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอจะเล่าให้ฟังกันได้ พอจะชวนทุกคนคุยกันได้ก็คือวิธีการเล่นกับอาร์เซนอลนั่นเองครับฮาแวร์ตซ์เนี่ยในการแผนทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับเขา ถูกปรับเปลี่ยนเล่นในหลากหลายตำแหน่งนะครับในหลากหลายเกมที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นเนี่ยเรียกว่าเล่นทั้ง false nine เป็นศูนย์หน้านะครับเป็นมิดฟิลด์นะครับสองตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะสองตำแหน่งนี้เนี่ยดูจะเป็น 2ตำแหน่งที่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยให้ฮาแวร์ตซ์ได้ลองเล่นมากที่สุดครับ ซึ่งทั้ง 2ตำแหน่งนี้นะครับไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็มีมิติในการทำที่แตกต่างกันออกไปนะผมดูจาก stat แล้วเนี่ยการเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกของเขาเนี่ยถือว่ามีสถิติมีผลงานที่ดีกว่า ตำแหน่งอื่นๆผมไม่เปรียบเทียบกับศูนย์หน้าอย่างเดียวแล้วกันนะเพราะจริงๆเขาเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางได้ทั้ง ปีกขวาปีกซ้ายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือมิดฟิลด์ตัวรุกก็แล้วกันนะครับแล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็มีใช้บริการเขาในตำแหน่งนี้อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าแดนกลางจะถูกปรับเป็นเดแคลนไรซ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะครับแล้วก็มีมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็มีไคฮาแวร์ตซ์เป็นมิดฟิลด์เรียกว่าลุยเกมรุกกันเต็มที่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะครับแต่ว่ากับอาร์เซนอลเองเนี่ยยังเรียกได้ว่ายังมีเวลาอีกยาวไกลครับที่จะได้พิสูจน์กันว่าตัวเองเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่าโดนเชลซีย้อมแมวมาให้อีกแล้วนะครับจริงๆเชลซีย้อมเราหลายคนแล้วนะก็คือเลยจุดสูงสุดมาแล้วแล้วก็ขายให้เรานะครับผม ไล่เลียงเล็กน้อยแล้วกันทวนความจำเล็กน้อยแล้วกันเผื่อใครจำไม่ได้นะครับอย่างเช่นวิลเลียนอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นนักเตะบราซิเลียนเล่นกับเชลซีโคตรดีมาอยู่กับอาร์เซนอลเรียกว่าโอ้โหตุปัดตุเป๋เลยนะครับจนสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปนะครับหรือไม่ก็ดาวิดลุยส์อย่างเงี้ยนะครับก็มีทรงดีประมาณนึงแต่สุดท้ายมันก็เลยจุดสูงสุดไปแล้วนะครับคนที่ผมชอบหน่อยก็น่าจะเป็นปีเตอร์เช็คนะครับแต่ว่าก็ถือว่า พอประคองตัวได้ ไม่ใช่จุดสูงสุดของปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คนี่ก็ดีที่สุดก็คือเล่นให้กับเชลซีนะครับซึ่งต่างจากเรานะเวลาที่เราขายให้กับเชลซีเนี่ยแอชลีย์โคเนี่ยจำได้นะครับนักเตะที่เป็นแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเลยย้ายไปอยู่เชลซีพาเชลซีประสบความสำเร็จมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าเพื่อนบ้านรายนี้เนี่ย หวังดีประสงค์ร้ายกับเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับสิ่งที่จะตอบได้ก็คงเป็นผลงานของนักเตะเองนั่นแหละนะครับอ่ะกลับเดี๋ยวจะไปไกลกลับมาที่แผนการเล่นของอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้กับไคฮาแวร์ตซ์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าถ้าอาร์เตต้าปรับมาเล่นตามที่ฮาแวร์ตซ์ถนัดนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับอาจจะได้เห็นประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของเขาแต่ก็ต้องเสียมิติเกมรับไปด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะทำให้โทมัสปาเต้เนี่ยต้องถอยมาเป็นแบ็คขวาหรือไปนั่งสำรองเลยนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเลือกใช้แบบไหนอย่างไรเพราะว่าจนถึงตรงนี้เนี่ย11ผู้เล่นตัวจริงที่เราเคยจับทางมิเกลอาร์เตต้าได้แบบสบายๆในฤดูกาลที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าใครจะลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างและวิธีการเล่นวิธีการเข้าทำจะเป็นอย่างไรอันนี้ยังคาดเดาได้ไม่ง่ายครับนะแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ครับเอาข้อมูลมากางบอกกันแล้วเอาวิธีการเล่นมาเล่ากันแล้วนะครับเล่าเพิ่มอีกนิดนึงก็คือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยสามารถที่จะใช้ไคฮาแวร์ตซ์มาเป็น false nine ด้วยนะครับหรือว่ามันเป็นศูนย์หน้านั่นเองนะครับในกรณีที่กาเบรียลเชซุสอาจจะยังไม่พร้อมเหมือนณเวลานี้นะครับหรือว่าศูนย์หน้าตัวอื่นอาจจะมีประสิทธิภาพไม่ดีมากพอนั่นเองนะครับแต่ว่าการคาดหวังที่ทำประตูผมแอบลังเลใจว่าจะมากมายเหมือนตอนที่เขาเป็นดาวรุ่งกับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฮาแวร์ตซ์ต้องพิสูจน์ตัวเองนั่นเองนะครับนะอ่ะ เอาข้อมูลมากางให้แบบนี้แล้วนะครับเอาสถิติมาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วรวมไปถึงวิธีการเล่นวิธีการยืนที่ฮาแวร์ตซ์น่าจะเล่นให้กับอาร์เซนอลทีนี้ถึงคราวพวกคุณแล้วล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับนักเตะรายนี้นักเตะทีมชาติเยอรมันคนนี้ของดีจริงหรือเปล่าคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันละกันนะครับและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับเจอกันใหม่อีกทีคราวหน้าวันนี้เก่งมนชัยและคุยกันเนอร์ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ